มีน้องๆดูอยู่บอกก่อนนะครับผมตอนแรกเล่นเล่น บี จี จากอิตาลีนะครับ ตอนนี้มีน้องขอมาเลยปรับมาเป็น อังกฤษบ้างเอาหลุดไม่แล้วครับ ขอยิงชิปข้ามหัวโอ้โหเป็นไง โอ้โห แฮตทริกหรือเปล่า นี่เดียโก้แฮตทริกไปแล้ว ส่งลูกนี้ต้องบอกว่า world class พับพลิง แม่มาถึงเดียโก้นะครับแล้วก็แม่แตะหนีนะผม แตะข้ามพิงฟอร์ด โอ้โหส่งอย่างงามนะครับ ทางธีรศิลป์ดังดามาดิโอโก้ อ๋อแตะงัดไปทางซ้ายครับไม่ข้ามหัว ไปไปทางขวาทางขวา อ่านะครับนำต่อแล้ว บี จี ครับ นำทีมชาติอังกฤษ